สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล FA Cup อังกฤษรอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งดีกว่าฮะประจำเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบ ปรากฏว่าแมนยูไนเต็ดครับแพ้ให้กับทางเชลซีไป หนึ่งสาม ครับ โดยที่เกมนี้เชลซีได้ สาม ประตูขึ้นนำไปก่อนจากโอลิเวียชีลูเมสันเมาส์แล้วก็แฮร์รี่แม็กควายครับสกัดเข้าประตูตัวเองก่อนที่แมนยูจะมาตีไข่แตกปลอบใจได้จากจุดโทษของบรูโน่ เฟร์นันเดสในช่วงท้ายเกมครับก็จบเกมเป็นเชลซีครับสิงห์บลูที่ข่มเอาชนะผีแดงแมนยูไนเต็ดไปได้ โดยที่โปรแกรมในรอบชิงชนะเลิศ FA Cup ในปีนี้ฮะจะเตะในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่จะถึงนี้ก็เป็นการเจอกันระหว่างไอปืนใหญ่อาร์เซนอลครับพบกับสิงห์บลูเชลซีครับเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ในนัดชิงชนะเลิศอีกครั้งหนึ่งฮะหลังจากที่ปีที่แล้วครับไปเจอกันในยูโรปาลีกนัดชิงซึ่งเชลซีก็ชนะไปได้ครับก็กลับมาที่ FA Cup เนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยเป็นแชมป์ไป สิบสาม สมัยแล้วนะแล้วก็เชลซีเนี่ยเป็นแชมป์ แปด สมัยครับก็มารอดูแล้วกันว่าปีนี้ใครจะได้เพิ่มระหว่างอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีครับเพื่อนๆคิดว่าใครก็ลองถ่ายกันเล่นๆได้เลย ซึ่งในรอบชิงปีนี้ครับผมใครชนะเลิศได้ไป สามล้านหกแสน ปอนด์ครับแล้วก็คนที่ได้รองแชมป์ก็จะได้เงินรางวัลไป หนึ่งล้านแปดแสน ปอนด์นั่นเอง